กลับมาเจอในคลิปที่สองนะครับ ก็จะ ไล่นกนะครับออกไป ต่อแล้วนะครับ วันนี้พ่อเปียกจะเอาตัวไหนไปบ้างครับผมวันนี้
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอาตัวเดียว นกฝึกใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่นกไอ้ที่ว่ามัน ถ่ายใส่มือน่ะ
อ๋อเจ้า ที่ว่าถ้าจะได้ปุ๊บนี่มันจะอุจจาระใส่มือทันทีอย่างเงี้ยนะครับ
วันนั้นก็เหมือนกันนะไปได้ตัวนั้นมา
อืม
เปิด
อุจจาระใส่มือ
เปิดผ้าออก
ครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวเนาะพ่อเนาะ
เป็นเป็นส่วนตัวแล้วมันความเคยชินระหว่างนกกับคนนะมั้ง
ครับ ครับผมครับผม อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านก็มีความเชื่อต่างกันนะครับ
ครับ มันมันมันเป็นความคุ้นเคยกับเรา
ครับ
บางครั้งมันก็เห็นเราเปิดผ้ามามันก็
ครับวันนี้พ่อเปียกเอาทีเด็ดไปเลยนะครับ ประจำค่ายเลยตัวนี้ยังไงก็ไม่ไปไหนใช่ไหมพ่อตัวนี้
ไปไหนไม่ได้
<laughs> ไปไหนไม่ได้ ไม่งั้นไปแล้วใช่ไหมพ่อเมื่อกี้นี่เนาะ
ไปแล้วเขามาตามหา
อ่า ครับ
ขอโทษมันไม่ได้หรอก
ครับ เพราะว่านกมันเข้ามือแล้วนะพ่อเนาะ
มันเข้ามือ
ครับ นกเข้ามือนี่ คือผมเหมือนผมจะเน้นตลอดเลยเวลาเราไปหาซื้อนกต่อนี่คือ เรามีตังค์นี่เราซื้อได้หมดแหละ
ซื้อได้
อ่า เราซื้อได้หมดเลยครับ นกจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนซื้อได้หมด แต่ว่าจะหาตัวเข้ามือเนี่ย มันหายากนะครับ มันหายากที่จะ อ่ารู้ใจกันนะพูดง่ายๆคำว่านกเข้ามือคือรู้ใจกัน
ครับ
นะครับ มองหน้ามองตากันคือแต่ละค่ายก็จะมีตัวที่รู้ใจกันอย่างนี้เนาะพ่อเปียกเนาะ
เหมือนอาจารย์เอ็กซ์ละเหมือนไอ้อ่างเจ้าอ่าง
ครับผมใช่ครับมองจ้างผมนี่คือก็
เจ้าอ่างมันเล่นแล้วรู้สไตล์การเล่นนกติดยังไง
ครับผมใช่ครับ
อันนี้นกติดมันไม่เลิกเลยนะนี่
ก็คือ อืม
มันจะคู้ตลอดตัวนี้
ครับผมก็จะเอาเจ้าชื่อชื่ออะไรนะพ่อตัวนี้ชื่ออะไรนะมีชื่อไหมครับ
ไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะอ่า
ไอ้หยอดไอ้ขี้หยอด
ไอ้ขี้หยอด โอ้ยนกดีๆตั้งชื่อขี้หยอด เอาไม่เป็นไรครับผม มันอยู่ที่ความหมานนั่นแหละนะครับถึง บางท่านตั้งชื่อดีๆเพราะๆก็ไม่หมานก็มีหรอกเนาะเออ ก็อยู่ที่ <laughs> นั่นเอาที่สบายใจนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ป่าครับผม
ตัวนึง นก
ตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อ่าคุณพ่อก็อธิบายถิ่นนกให้ฟังอยู่ครับผม อ่าตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนกป่าขันแล้วครับ ที่ว่าเจ้าคูอ่างสามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่อเปียก
ตรงนี้ครับ
อืม นี่นี่ตัวหนึ่งเพิ่งมาขันครับ อืม ครับอ๋อ ครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดหูเปิดตานะครับที่ใหม่
นกคึก นกคึก
ครับ อืม
อยู่ตัว
ครับครับครับนั่นเห็นบินอยู่ ครับ เอ้ายังไงเดี๋ยว อ่าไหนไหนคุณพ่อจะไปใส่ฝั่งไหนครับนี่พ่อจะ
ตรงไหนก็ได้ใส่ก่อนเลย
อ๋อครับ
อาจจะลงไปข้างล่างก็ได้
ครับครับครับ
หรือจะ
เนาะ
หาข้างบนก็ได้
ครับ ก็มันมีสองตัวเองวันนี้ <laughs> มัน ที่กว้างครับ ที่กว้างใช้ได้เลย นะครับ ส่วนมากพ่อก็จะเอานกตรงนี้ใช่ไหมครับ ไปเลี้ยงเนาะ
เอาตรงนี้
ครับ
ข้างบ้าน
ครับ
หลังบ้าน
คือใช้ได้เลยเนาะ ครับผมอ้าวยังไงเดี๋ยว โอ้นะครับ นกคุณพ่อเปียกก็ได้ยินเสียงนกป่านะครับ ก็ ขันนะครับ
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นยังไงพ่อตัวนี้
ตัวนี้คารมเลย
อืมตัวคารม
คารมทั้งสองตัว
ครับ
คารมดีแต่ตัวนั้นมันมีอ่าง
ครับ อืม
ตัวนี้น่าฟังมากเลย
ครับผม เอาเอาละพ่อเนาะ
ใช่เลยใช่เลยครับครับครับ
ครับลุยเลยเราลองดูครับเจ้าเป็ดจะเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับผมรอชมนะครับครับสวัสดีนะครับพี่น้องตอนบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับผม อ่าก็เมื่อกี้ก็เข้าไปกินข้าวนะครับที่บ้านนี้ครับบ้าน คุณพ่อเปียกนะครับอ่า ก็ออกมาดูเจ้าเป็ดก็คิดว่าน่าจะจัดแล้วครับเมื่อกี้เห็นเป็นแบบ ติดไปปลายเพราะเนี่ยผมตึงนิดนึง นะครับ เราให้คุณพ่อไปพาไปพ่อไปดูครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนอีกเดี๋ยวครับคุณพ่อทีนี้ไม่รู้ว่าแต่ว่าถิ่นมันเป็นถิ่นของเจ้า อ่า
ใหญ่คารม
อ่าเป็นนกคารมใช่ไหมพ่อเนาะ
คารมทั้งสองตัวดิ
ครับ ครับ
ใกล้กัน ตัวนู้นอ่าง
คือพูดง่ายคือ แค่ตัวนึงไม่มีอ่างเท่านั้นใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับ คือเนี่ยครับมันจะดันกันคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเปียกบอกว่า อย่างนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาดันต้นเนี้ยครับแบ่งครึ่งกันมันไม่ข้ามมาว่าอย่างนั้น นะครับแต่จริงๆแล้วผมชอบตัวนี้ตัวฝั่งนี้มากกว่า
ถ้าได้ตัวฝั่งนี้นี่เพราะเพราะมาก
นะครับ ครับ
คารมดีสุดๆเลย
ครับเนี่ยครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นคารมเหมือนกันแต่เสียงมันจะไม่ใสเหมือนตัวนี้
ครับ แต่ว่ามันพระเอกคือมันมีอ่างนี่แหละ
มีอ่างตัวนี้มีอ่าง
<laughs> ครับผมอ่า ผมคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่า เราเข้าไปกินข้าวที่บ้านนะครับเมื่อกี้ก็เอ้าก็เดินมาดูครับไม่คือเป็นห่วงนกอะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะเหยียบ
เออ
ครับ
ไหนล่ะตรงไหนล่ะ
พ่อนั่นครับ ต้นกระถินนะพ่อเห็นเห็นไหมเศร้าไหมครับ ฝั่งนู้นไหมพ่อเห็นไหมครับ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่ไหม
ร้อย
ครับผมมันมันไม่ค่อยดิ้นนะครับ มันตึงหน่อย
ที่นี่
ครับ ใช่นะพ่อเนาะ
เรียบร้อย
ครับน่าจะใช่อยู่แล้วพี่น้อง ครับมันไกลนิดนึงครับครับ
ลุยไปยังไงทีนี้
ครับครับ เอาเดี๋ยวไปเอาอ่าลงมาดู พี่น้องดูครับผม ว่ามันจะบุกเข้ามาขนาดไหน <laughs> ป่านี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนถางเข้ามา <laughs> ถางทาง อ่ะ โอ้ครับใส่ต้นกระถินนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อเปียกเป็นคนเอาลงให้นะครับ ร้อยครับ โอ้ติดปลายฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งด้านในต้นนะครับ นกส่วนมากนะครับมันจะหวงในต้นนะครับมันจะหวงต้นนะครับข้างใน นะครับมันก็จะ เข้าเหยียบนะครับ เดี๋ยวลงมาดูครับอ้าวเห็นดิ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าติดตอนไหนเนาะพ่อเนาะเราไปกินข้าวก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีได้นะครับฮะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเปียก
อืมขนแตก
เอาลงให้เลยนะครับผมถือว่าเป็นเกียรติ นะครับ โอ้ครับพี่น้องติดปลายครับผมผมว่าอยู่มันไม่ค่อยดิ้น นะครับเพราะว่ามันติดตรงปลาย เหยียบปลายครับ ดูลายหน่อยพ่อ มีเสี้ยนสอด้วยไหมพ่อนี่เห็นแวบๆเออไม่ใช่หรือใช่ ครับไม่ใช่นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น นกหนึ่งกุกเนาะพ่อเนาะตัวนั้นแหละผมว่าเพราะว่าเจ้าพ่ออะไรนะพ่อ
ถ้าใช่ก็ดี ถ้าใช่มันดี
ครับ
ถ้าเป็นตัวนั้นน่ะ
เพราะว่าเจ้าอ่างไม่น่าจะข้ามมาตรงนี้ตามที่พ่อเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับ เจ้าอ่างมันจะเป็นนกสองกุก
อ่างจะไม่ข้ามเป็นนกสองกุก
ครับ ครับ อืม เนี่ย ครับ
อืมเอา
เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับนกเส้นขนแมวนะครับตัวนี้แหละครับ
มัน
อ่าเป็นนก
เจ้าเป็ดเจ้าเป็ด
เจ้าเป็ดนะมันตัวเตี้ยๆนะครับนก
เหมือนกันเลยกับเจ้าหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ เนี่ยแหละผมได้วิเคราะห์แล้วล่ะนกทรงเป็ดนี่ผมว่าใช้ได้อยู่นก นะครับอ่ะประมาณนะครับผม ขอบคุณนะครับคุณพ่อเปียกที่เอานกลงให้ <laughs> ครับครับผมก็มาดูครับคุณพ่อเปียก
หนึ่งสอง สาม
นับหาง
สี่ ห้า
ครับมันนกถ่ายขน
นกถ่ายขนหกเจ็ด
ครับ
แปด
อ่า
เก้า
ครับ สิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับ
ฮะ
สิบสาม
หางสิบสามเส้น
ของดีเลย สิบสามเส้น
และทีเด็ดคืออะไรพ่อทีเด็ดคือ
ที่เด็ดก็คือ
มีเส้นขนเพชรหรือขนหนวดแมว
ขนเพชร ขนหนวดแมว นะครับ
โอ้โห ครับผมขนลุกเลย
หาง หางสิบสามเส้น
ครับ หางสิบสามเส้นขนเพชร
สามเส้นขนเพชรด้วย
นะครับ โอ้โหครับเจ้าเป็ดจัดให้ผมนี่ขนเพชรสองตัวแล้วนะครับผม
อืม อืม
โอ้ นกถ่ายขนดูครับนี่ดูหน้านกครับยังมีขนบัวเต็มอยู่เลยครับ
ถ่ายขน
เนี่ยครับเห็นชัดเลยนะครับนี่ตรงนี้ นะครับถ้าท่านมาดูนี่จะเห็นเลยนี่เป็นแฉกเป็นแฉกอยู่นะพ่อเนาะทั้งเป็นเส้นเดียว
เส้นเดียว
แล้วก็แตกปลายก็มีนะครับ เอา เก็บยาวอยู่แล้วพ่อนกตัวนี้
หางสิบสามเส้นครับ
หางสิบสามเส้นอีกนะครับนี่พ่อเปียกยืนยันแล้ว นะครับเอาไม่สนใจละทีนี้ว่าอ่างหรือว่ากุกเดียวได้หมดแล้วครับตอนนี้จะเป็นเสียงเล็กก็เอาแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วถ้าเจอแบบนี้
หาง
นะครับผมเอา เนี่ยครับ
เข้ากันถ้าเป็นเป็นตัวมันจริงๆมันโอเคเลย
ครับ สุดยอดครับผมผ่านเลยผ่านเลยนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อเปียกนะครับที่พามาหานกนกหมาน
ครบเลย อืม
นะครับนะเจ้าเป็ดทำได้ครับผมขออนุญาตเก็บนกครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับตอนเย็นเลยนะครับผมตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็จะเอานกลงนะครับเพราะว่ามีนัดกับ ทีมงานนะครับที่บ้านช่างเล็ก นะครับก็จะเอา ลงนะครับโอ้เมื่อกี้เจ้าอ่างมาเข้าเจ้าเป็ดอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะแต่ว่า อย่างว่าแล้วครับนกมันยัง ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ต้อง อดูไฟต่อไปยาวๆนะครับว่าจะเป็น อ่าอย่างไรนะครับก็จะเอาลงก่อนนะครับแล้วก็ให้พ่อเปียกไปส่ง นะท่านก็จะรอลุ้นอีกครับคอนนอนครับผม คอนห้าโมงยังได้อยู่ นะครับใส่ ติดกันเลยนะครับนี่ เนี่ยเมื่อเช้าได้อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ใกล้ๆขอบสระตรงนี้ อันนี้มาใส่ตรงนี้มันก็มาอีกครับ เจ้าอ่างเฉลยแล้วนะครับยังมีชีวิตอยู่ นะ ส่วนตัวนี้นะครับที่ผมอยากได้ก็คือเงียบแล้วครับตอนนี้ นะพอเปียกว่าน่าจะ มันน่าจะขันแล้วจริงๆนะครับ แต่เจ้าอ่างก็มาสู้มาอะไรอยู่ครับ นี่ครับผมเดินมาเมื่อกี้นี่ครับมันจับต้นนี้ครับนี่ ต้นกระถินนี้นะครับมันไม่ยอมเข้านะครับนี่ นี่เจ้าเป็ดตรงนี้นะครับนี่ ตอนแรกผมว่าจะใส่ต้นนี้นะครับแต่ว่ามันต้องได้แต่ง นะเพราะว่ากิ่งมันเยอะแต่ว่าต้นนี้มันสูงกว่า นะครับสูงกว่าต้นนี้เวลานกเข้ามันก็ต้องเข้าต้นที่สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่พอดีผมใจร้อนนะครับเห็นมันเงียบทั้งคู่ก็เลยเดินมาก็เลยบินออกครับเอ้า ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเอาแค่นี้พอแล้วครับผม ขออนุญาตนกลงครับเจ้าเป็ด นี่นะครับขออนุญาตนกลงครับ จะกลับบ้านนะครับก่อนนะครับคุณพ่อเปียกก็จะ ใส่ทิ้งไว้นะครับ เมื่อกี้ก็เฉลยเนาะพ่อเนาะเฉลยแล้วเจ้าอ่างยังอยู่อยู่
เจ้าอ่างอยู่
ครับแต่ว่า
จับตัวได้นี่ หายแล้วเสียงไม่มีแล้ว
ครับ น่าจะนั่นก็คือ
น่าจะใช่
ถ้าจะให้ชัวร์อีกก็มาอีกพรุ่งนี้ยิ่งจะชัวร์ถ้าเกิดไม่ขันก็คือชัวร์เลยพรุ่งนี้
ครับเดี๋ยวจะมาฟังให้
ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อเปียกนะครับวันนี้ที่ พามาสนุกนะครับบ่อใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นบ่อใหม่นะครับที่เคยมาครั้งแรกเลยครับวันนี้ อ่ะรู้สึกว่าติดใจนกแถวนี้ว่ามีเสียงดีๆเยอะมากเลย นะครับนกมีทั้งเสียงกลางนะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
เปียกครับเสียงดีๆเสียงเล็กก็เล็กมาหากลางนะได้ยินนะเมื่อกี้นี่
ครับ
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสอีกก็จะมาเล่นกับพ่อเปียกอีก
เยอะอยู่หลายต่อหลายสถานที่มันก็กว้างอยู่
ครับ ครับผม
พอแล้ว
ก็ ประมาณนี้นะครับเอาละครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเปียกวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับพ่อเปียก
สวัสดีครับ